สรุปผลการดำเนินงาน กศน.กลุ่มลุ่มน้ำลาว วันที่ 11 ถึง 13 มกราคม 2560 กศน.อำเภอกลุ่มลุ่มน้ำลาว ได้ดำเนินโครงการพัฒนาสมรรถนะทางด้านการปฏิบัติงานของครูและบุคลากร กศน.อำเภอกลุ่มลุ่มน้ำลาว ณ อุทยานแห่งชาติดอยหลวง หรือที่น้ำตกปูแกง อำเภอพาน กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยบุคลากร กศน.อำเภอกลุ่มลุ่มน้ำลาวทุกคน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาสมรรถนะด้านการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรให้มีศักยภาพในการปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ ผลการดำเนินงานพบว่า ครู กศน. มีความตระหนักในบทบาทและหน้าที่ของตนเองเพิ่มมากขึ้น ซึ่งจากการประเมินผลการปฏิบัติงานของครู กศน. ทุกคนผ่านการประเมิน 100% วันที่ 20 ถึง 21 เมษายน 2560 กศน. อำเภอกลุ่มลุ่มน้ำลาว ได้จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อหาแนวปฏิบัติที่ดี Best Practice ณ โรงแรมคงการ์เด้นวิวรีสอร์ทเชียงราย กลุ่มเป้าหมาย ครู กศน. ทุกตำแหน่ง โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้ผู้เข้าอบรมมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ 2. เพื่อให้ผู้เข้าอบรมเขียน Best Practice ในงานที่ตนเองปฏิบัติได้ด้วยความเข้าใจ 3. เพื่อให้ผู้เข้าอบรมสามารถบันทึก เก็บรวบรวมข้อมูลเป็นเอกสารเชิงวิชาการนำมาปฏิบัติได้จริง และเห็นผล หลังจากการอบรม คณะผู้บริหารได้ติดตามโครงการดังกล่าว พบว่าร้อยละ 75 ของครูที่เข้าร่วมโครงการมีความรู้ ความเข้าใจในวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ แต่จะมีปัญหาในเรื่องของการเขียนออกมาเป็นรายงาน การนำเสนอ ข้อเสนอแนะ ควรมีการประกวด Best Practice เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับครู และจัดให้มีเวทีเผยแพร่ Best Practice วันที่ 3 ถึง 5 กรกฎาคม 2560 กศน.อำเภอกลุ่มลุ่มน้ำลาว ได้จัดโครงการพัฒนาครู กศน. ผลิตสื่อการสอนผู้ไม่รู้หนังสือ เพื่อการนำไปใช้ กลุ่มเป้าหมาย ครู สสช. และครูอาสาสมัครพื้นที่ปกติ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้ครูมีทักษะการผลิตสื่อการเรียนการสอนสำหรับผู้ไม่รู้หนังสือให้เพียงพอเหมาะสมกับผู้เรียนและบริบทแต่ละพื้นที่ 2. เพื่อให้ครูได้นำสื่อไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนสำหรับผู้ไม่รู้หนังสือ และ 3. เพื่อให้สถานศึกษามีคลังสื่อการสอนสำหรับผู้ไม่รู้หนังสือ ผลการดำเนินงานพบว่า 1. ครูสามารถผลิตสื่อการสอนที่มีความเหมาะสมกับผู้เรียน 2. ครูสามารถนำสื่อการสอนไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับผู้เรียนได้เป็นอย่างดี ข้อเสนอแนะ อยากให้มีการจัดเวทีสำหรับนำเสนอสื่อการสอน และประกวดสื่อการสอนของครู